สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอ่ะบิเดียสวัสดีจ้าก่อนอ่ะทุจ้าก่อน คุโซ <laughs> เพิ่งตื่นค่ะ สวัสดีจากกาฬสินธุ์ประเทศไทยค่ะเนาะเราก็นี่แหละค่ะ พากันไอบินค่ะบินจากมาจากเนเธอร์แลนด์ค่ะเนาะก็มาถึงที่กาฬสินธุ์ก็วันที่1ค่ะ1ไอกุมภานี่แหละค่ะเนาะ ก็พากันพักผ่อนค่ะ พักผ่อนไปแล้ว ก็เห็นอะไรลูกเห็นปูเอ้าบิเดียจะไปดูปูแล้วค่ะ ให้บิเดียไปดูปูก่อนเอาไปดูปูกับ ป๊าป๊าก่อนบิเดียอยากดูปูป๊าป๊า <laughs> นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพากันไปนี่ค่ะ ตื่นเช้ามาค่ะเนาะไปจะพากันไปลากปลาค่ะ <laughs> ลากปลาที่บ่อกุ้งค่ะที่นาค่ะ จะพากันไปลากปลามาเตรียมงานบุญค่ะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะไอ้นี่แหละค่ะ ไป ถ่ายบรรยากาศที่ทุ่งนาให้ทุกคนดูก่อนค่ะเนาะก็มาวันนี้ก็มาสวัสดีทักทายกันที่ไอ้นี่แหละค่ะที่สวนผักยายเหมือนเดิมค่ะ <laughs> สวนผักยายมีแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็เตรียม ไอ้นี่ค่ะ เตรียมกางเต็นท์ทำไอ้นี่แหละค่ะเนาะ เอาไว้ทำกับข้าวค่ะทำกับข้าวกางเต็นท์ค่ะ ก็เลยมีแค่นี้ค่ะสวนผักยายมีแต่ผักหอมกับผักชีค่ะ <laughs> แล้วก็ผักกาดนิดเดียวค่ะ ตอนเช้าบรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ ไม่ร้อนเลยค่ะ แต่ว่าอีกสักพักไม่รู้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวกิ๊บก็จะพาด้วยแหละค่ะ พาทุกคนไปที่นาก่อนค่ะเนาะเพราะนี่ก็พากันเตรียมตัวจะออกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นาค่ะ นี่ค่ะ เด็กหญิงบิเดียก็กำลังสนใจปูนาอยู่ค่ะ แม่ก็เอาปูมาค่ะนู่นฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> แอนโนกับโรเบิร์ตก็พากันมาดูปูค่ะนี่ นี่ปูเอามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะนี่
Ons avondeten.
แอนโนบอกว่าเอาไว้ทำกับข้าวตอนเย็น อะไรลูก อ่ะปิงวิ่งเดี๋ยวปิงวิ่งเอาไปอ่ะบิเดียเดี๋ยวป้าว่าข้าหน้าเดี๋ยวฟาร์มปะ Let's go.
นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ โอ้ยไปลูกไปไปหาปลาไป <laughs> นี่ค่ะก็เป็นฟาร์มค่ะเนาะเป็นฟาร์มกุ้งค่ะ ของพ่อกับแม่กิฟค่ะ นี่ก็เป็นเถียงนาจ้ะเถียงนา แล้วก็คอกหมูนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นกุดง่งค่ะ กุดง่งเป็นพื้นที่ของไอ สาธารณะค่ะ นี่ แม่น้ำปลาก็เยอะๆจ้ะเนี่ยบางครั้งก็มีคนมาตกปลายะ อ่ะจ๊ะ โอเคปลาไปแล้วไปไป
Kom maar.
ไป
Ga maar handje.
เออ
Kom maar.
บิเดียคานาไทยแลนด์บิเดียบอกว่าอยากไปประเทศไทย อันนี้แหละลูก100%ประเทศไทยเลย <laughs> ป้าประข้าง นี่ค่ะตะกร้าค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เตรียมไป ลากปลาค่ะเนาะอันนี้ก็เป็น ฟาร์มกุ้งค่ะ นี่จ้ะฟาร์มกุ้งของพ่อกับแม่กิฟต์ค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะ ก็บรรยากาศจะถ่ายให้ทุกคนดูโน่นเถียงนาจ้ะตรงโน้นแหละค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะพากันไปไอ้นี่ค่ะ ไปโน่นแหละค่ะ ตรงโน้นค่ะ ไปลากปลาอยู่ตรงโน้น อันนี้เป็นท่อน้ำค่ะ ท่อระบายน้ำค่ะเนี่ย ท่อระบายน้ำออกจากบ่อกุ้งค่ะ นี่ค่ะ อันโน้นก็เป็นไอ้เถียงนาป้ากิฟค่ะ ก็หลานๆก็พากันไอ้นี่ค่ะกำลังจะพากันไปลากปลาค่ะเนาะนี่ค่ะ อ๋อพากันเก็บผักอยู่จ้ะ นี่ค่ะ ก็บรรยากาศตอนเช้าค่ะ บรรยากาศตอนเช้า ที่สุไอ้ที่บ่อกุ้งค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูก่อนค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนเลยจ้ะ นี่ค่ะ สวนผักของป้ากิฟค่ะอู้เยอะแยะเลยจ้ะมีทั้งผักกาดโอ้ยผักกาดคือลายชนะเก็บผักยัง
เก็บผักหอมค่ะ
ผักหอมป้าดปุ่นนะ
ต้นหอมค่ะ
ป้าดต้นหอมสวยมากเลยค่ะนวล
ดอกหอมด้วย
อันนี้ก็ผักกาดค่ะอุ้ย ป้าขยันค่ะเนาะ ขยันมากเลยจะปลูกผักเต็มเลย อันนี้ก็เป็นเมื่อก่อนนี้ก็เป็นบ่อกุ้งค่ะของป้ากิฟค่ะนี่ตอนนี้เอาข้าวไอ้นี่ค่ะ เอาข้าวไอ้ มาปลูกค่ะข้าวหน้าปังวะน่ะมันวะ เออข้าวหน้าปังมันว่าน่าจง
จ้า ข้าวนาปาง
ข้าวนาปังค่ะ เพราะว่าลุงกับป้าก็อายุเยอะแล้วค่ะ ไม่มีคนมานอนเฝ้าบ่อค่ะ เออ หรือไม่ก็อาจจะมาทำอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ข้าวไปก่อนค่ะเนาะ เอาหวานข้าวก่อนค่ะอุ้ยผักกาดหิน ผักกาดหินค่ะเนี่ยผักกาดหิน
กาดหินบ้านเราอีสานปากกาดหิน
เออ ป้าสวยมากเลยค่ะ ต้นหอมค่ะโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ นวลค่ะใส่ผู้เก็บผัก
นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นน้าสะใภ้กิฟค่ะ เออป้าดมะเขือ ต้นมะเขือจับอู้สวยเนาะน่ะเนาะ
เนียน
หอมเยอะมากเลยค่ะนี่ ต้นหอม นี่ก็เป็นข้าวเนาะค่ะ สวยสวยเขียวๆค่ะ
เก็บผักหอมค่ะ
โอ้ย
ดอกหอมด้วย
ดอกหอมไปทำอะไรกินคะเมนู
ไปผัดใส่ไข่ค่ะ
ผัดใส่ไข่ป้าด
ค่ะอร่อยดีนะ
เอออร่อยดีแซ่บหลาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ป้าต้นพริกก็มีจ้ะนี่พริกป้าด
เสร็จแล้วเด้เนาะ
ไม่ป่าเราคือดูแถคือปลูกหลายค่ะแถ
เสร็จแล้วเด้เนาะ
เออปะเราไปโน่นโน่นจ้ะเราจะไปเอาปลาอยู่ตรงโน้นค่ะ ตรงโน้นเขาพากันเดินไปแล้วเดี๋ยวพาทุกคนชมสวนผักป้าก่อนค่ะ เอ้ยปลอดสารพิษหรือเปล่าคะ
ปลอดสารพิษค่ะ
อุ้ยสุดยอดเลยค่ะ ผักปลอดสารพิษด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเถียงนาน้อยอีกหลังนึงค่ะ นี่อยู่ตรงกลางบ่อค่ะ อันนี้เป็นน้ำคลองจากน้ำคลองนี่ก็เราก็ไหลมาจากโน้นแหละค่ะ
เขื่อนลำปาว
จากเขื่อนลำปาวเลยค่ะเขื่อนลำปาวไหลมาก็นี่แหละค่ะ เราก็เอาน้ำจากเขื่อนลำปาวมาเลี้ยงกุ้งนี่แหละค่ะเนาะเออ บางครั้งเขาก็ปิดน้ำจ้ะ <laughs> เออแต่ช่วงนี้มีน้ำอยู่ค่ะเนี่ย น้ำก็เอาใช้น้ำนี่แหละค่ะทำเกษตรด้วยค่ะนู่นปลูกผักปลูกพริกปลูกถั่วค่ะ เต็มเลยค่ะนู่นฝั่งโน้นจ้ะ ฮัลโหลบิเดีย โอ้ยไปลากปลาหรือเปล่าป้าป้า ป้าป้าลงบ่อไหมกันอกสเวมเหมือนนะ
Ja, visvangen. Wil je kijken?
บอกโรเบิร์ต
Kom maar hierheen, hè.
ไปว่ายน้ำตกสาเด้อ voorzichtig hè vallen <laughs> ได้อาบน้ำสาได้อบิเดีย กระโดดฮัลโหลเป็นยังไงบ้างคะเฮ้ย ร้อนไหมลูก อากาศดีอยู่จะไม่ร้อนค่ะตอนนี้8 โมงเช้าค่ะ อากาศกำลังดีเลย ใช่ไหมคะ จ้า
ไม่ถือข้างใดข้างหนึ่ง
เอาถุงมือมาให้เราน้ำนะเออ ไปบักค้าใกล้กันด่ะ อาจจะลากไปตรงโน้นแหละค่ะ ลากจากตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปตรงโน้นแหละค่ะ อันนี้ก็มีทั้งกุ้งทั้งปลาค่ะ ก็บ่อนี่แม่บ่อมันมีเหมือนสูบอเลยบ่ปลากับกุ้งหรือมีแต่บ่อนี่ <laughs> ปลากีบอกว่ามีทั้งปลาทั้งกุ้งหมดเลยจ้ะนู่นแหละค่ะจะลากไปตรงโน้นค่ะ แล้วก็จะไปลากบ่อโน้นอีกค่ะเนาะเออตรงโน้นก็มีค่ะ มาแล้วค่ะใกล้จะถึงแล้วได้หลายบ่เนาะรอดูค่ะว่าจะได้ปลาเยอะหรือเปล่า นู่นแอนโนกับโรเบิร์ตพากันถ่ายรูปกุ้งค่ะ บ่ได้เวียกเลยเนาะ <laughs> เอา
สันเป็นบ่
อยู่ลงสาซะบ่นี่สองคนนี่
ลูกไปสั้นเป็นบ่
เอาบังบังบังมาแล้วมาแล้วดูดูใกล้ใกล้ไอ้ยา
วางตัวนั้นลูกวางตัวนั้นไว้ วางตัวไม้ไล่
บิเดียเห็นไหมบิเดียเห็นไหม
Wil je?
อู้
Kijk eens.
บิเดียดูค่ะ
หลาไปจับคุณไป
เห็นกุ้งไหมลูก
Kom,
ไปจับมองแม่
voorzichtig,
สิไปหันไปจับแล้วแม่สิไล่ไป
want hij klapt.
<laughs>
เฮ็ดบ่เป็น
Oh.
โอ้ เห็นไหมลูก
Oh, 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 oh.
โอ้โอ้
<laughs>
เอาเดี๋ยวดูก่อนนี่เอ๊ะฟังใกล้กัน
อุ้มไปเด้ออุ้มไว้
Ja, hij gaat weer zwemmen,
เอาจับไว้
นี่จะดูก่อนค่ะว่าจะได้กี่ตัว
deze.
ได้จักตัวเนาะเนาะกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ปลาแถวโคตรคนน้าเลย โอ้ยตัวใหญ่มากเลยจ้ะไหนไหนไหนป้ามั้ง
เอาไปใส่เข่งไว้เอาใส่เข่งไว้
อ่ะยกโชว์กันนะ
เลี้ยงปลา
อ้าวใส่เข่งไว้เด้อ
ป้าเอาไปใส่เข่งโรเบิร์ตมาจับโรเบิร์ตปักกัน นี่จ้ะตัวใหญ่มากเลย
เอ๊ะกุ้งใหญ่
เอามาเลยเอามาเลย
ทางนี้ไงตัวใหญ่ค่ะเก็บ
นี่ อันนั้นตัวใหญ่เลยเหรออุ้ย
ใหญ่เลยทางนี้ตัวใหญ่มากเลยกุ้งเก่า
ได้ดอก heel groot กุ้งเก่าเหรออ๋อกุ้งตัวใหญ่แบบนี้กุ้งเก่าจากกุ้งที่
ป้าจับน้องไว้เนี่ย
ป้าด เออไปเดี๋ยวไปเลยลูก
เอาไหม
ป้าดน่าจับโชว์เบิ่งกันนะให้เพิ่นเบิ่งนะ
ทางนี้นะ
ป้าดอันนี้กุ้งเก่าค่ะอันนั้น
อีนางโอ้โอ้ลูกกูคูบน้ำ
อย่างนี้ค่ะตัวใหญ่มากเลย
อันนี้ขี้มันนะครับ
พลาสติกออกมาจากไหนป้าดกุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะนี่อันนี้กุ้งเก่ามันน่ะ
เนียนเอา
เอาโรเบิร์ตใจเกินเฮลโครด
อะ
มันน่ะกล้ามใหญ่มากเลยบิเดียเห็นหรือเปล่าบิเดียบิเดียบิเดียเห็นกุ้งไหม
อย่าโกนะลูก
ปัก นี่เอาไปเอาคาดไม่เอากุ้งไปด้วยค่ะ เอาไปเผาเออเอากุ้งไปต้มกินค่ะไม่เผาค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงกุ้งเราจะถือค่ะ เราจะไม่เผาค่ะเออเอาบิเดียไปเอา
โตแล้ว
เออบิเดียก็อยากดู เออ นู่นแอนโนก็ไปถ่ายรูปจ้ะนู่น <laughs> ถ่ายรูปกุ้ง ฮะ เอาตัวไหนไหน
จะได้อีกตัวหนึ่งนะเนี่ย เอาไปใส่กันเอง
ไกลเกิน อันนี้ก็ใหญ่ค่ะ ตัวนี้ใหญ่มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
ไปซ่อนอีกน้อง
จักปีนี่กุ้งตัวนี้น่ะ จักปี เออโอ้ ป้าด heel groot
เอาแข้งลงมาหน่อยสิ
เอาแข้ง Deze helpen helpen.
Deze mee?
Ja, deze gaat daar.
Wat hierin?
เออ เอาไปให้เอ็นอ่ะลูก Even helpen. Deze. เออ ja, doe maar. Ja, binnen. Ja, doe maar. เอาไปใส่เลยค่ะ เอาไปใส่เลย เอาไปป่นยังเอาไปป่นอีหยัง เอาได้นู่นจ้ะไหนขอเบิ่งได้หลาย
มีกระมังบ่นั่นมีกระมังบ่นั่น
โอ้ยก็ได้แค่ตัวน้อยๆแท้
หืมกระมังมีบ่นั่น
แม่ อันนี้หนูก็ปล่อยป่าขึ้นตัวน้อย
มันแถวอีกนะมันปล่อยน้อย
โอ้ไม่ได้ปล่อยเลยจ้ะไม่ได้ซื้อมาปล่อย
เออจังเอา
แม่บอกว่ามันไอ้นี่
เดี๋ยวให้นาง
ขยายเอง
เก็บใส่กระมังให้
ใส่ของมือกูเดี๋ยวมาแม่
เอาคนละข้างบ่
เก็บออกมาเอาแต่ตัวใหญ่
เอาตัวกุ้งเอานะเอาปลาไปเบิดเลย
ๆปลาน้อยจ้ะปลาน้อยบ่อนี้ปลาเล็กค่ะ แม่บอกว่า
ไปบ่นี่
ไม่ได้ซื้อมาปล่อยเลยจ้ะปลานิลคือขยายไปเองค่ะ คือเขา ไอ้นี่ค่ะ ขยายพันธุ์ไปเองเลยเต็มบ่อเลยจะไม่รู้เลี้ยงกุ้งหรือเลี้ยงปลา
โอ้ย
เออ ไหนไหนไหนได้จักตัว
เลี้ยงนำกันนั่นแหละ
ก็เลี้ยงไปด้วยกันเลยในเลี้ยงปลาบ้างเนี่ย
ก็น่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบสิ
ไม่เยอะอยู่เด้
ตัวใหญ่ไหมแม่จับมาเบิ่งเนี่ย จะไปไอ้นี่ค่ะทำเอาไปเผาด้วยวันนี้แล้วก็จะเอาไป เอาไว้ทำน้ำขนมจีนวันบุญค่ะวันทำบุญ
ตัวนึง
เอาไปเดียวระวังตกไอ้นี่เดี๋ยวลูกตกบ่อ ไป เออ ไปโน่นสกัดวาคันได้ได้ เออเดี๋ยวพากันช่วยกันยกไปโน่นก่อนค่ะเอาไปไว้ตรงโน้น ไป ออกกัดช่วยเก่งแต่วะ <laughs> เออนี่ค่ะ ผู้ดูแลบิเดียจ้ะน้องน้องน้องชื่ออะไรคะชื่อน้องนาอะไรคะ <laughs> นาเดียกับบิเดียค่ะ ไปด้วยกันเออเดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นค่ะ ลากข้าวเดียวแล้วบัวนี่มันหน่อยเนาะ แป๊บเดียวจ้ะ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้กี่ตัวจ้ะบ่อนี้ ใส่ออกัสเอาไม้ป่าเบิ่งกันนะ
นี่น้อยอยู่ใส่ละสู
ปุ่นน้องบิเดียอยู่ปุ่นห้อน บิเดียห้อนจ้ะไปอยู่เทียงนาไหนป่าเบิ่งนะโชว์โชว์หน่อยครับ ป้าดตัวใหญ่มากเอาไปใส่ตะกร้าลูกเออใส่ตะกร้าเอาไว้เลยเออโอ๊ยตกจ่อย <laughs> ล่วงแล้วค่ะ เออโยนใส่เลยลูกเออ เด็กหญิงบิเดียโน่นจ้ะอยู่โน่นกับน้องนาเดียค่ะ ร้อนค่ะร้อน แดดเริ่มร้อนแล้วค่ะ โอ้ยอู้ตัวบักไงวะคุณน่ะ ป้าดตัวบักไง ซีโครตัวฟิช
ไปไหนจ้ะ
นี่เป็นปลาไหน
ปลาใน
มาใหม่ค่ะ
ปลาในเอาไปให้น้ำกับปุ่นไม่ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
<laughs> ทั้งเอาทั้งปลานิ่นปลาในหลด
อันนี้แหละที่ป้ามาตั้ง
เอาโรเบิร์ตลากมาเออเป็นงานเนี่ยเป็นงานเนี่ยผู้ใหญ่ๆน่ะโอ้ย
ใหญ่กุ้งใหญ่กุ้ง ไหน
เนาะ
กุ้งใหญ่
อ่ะกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
ตุ้มเข้ากันตุ้มเข้า
เอาอาโนโรเบิร์ตโรเบิร์ตเดช สกัด
ไปย่าง
สกัดไก่นาแอปเปิลไก่นาแอปเปิล
ไง
มันบ่มันบ่
เออ
มันบ่อันนั้นมันบ่อันนี่
อัน
เนี่ย
ยังก็
ก็ว่างคุณได้ผล
เออ
เดี๋ยวมันก่ออยู่
โอ้ยบ่อนี้หลายจ้ะ บ่อนี้ปลาเยอะ
เอาจับอันนี้เอามาจับตรงนี้มาไล่
ตัวใหญ่เยอะ เอาอะไรมาป้าดคุณน่ะ
จับ
โคตรโคตร
ปลาหน่อยสิตาย
โอ้
เอาได้เอา
โอ้ยบ่เข้าเบิดตัวนี้ยา
โอ้ คุณน่ะจ้ะ
โตมีจังโตหกตัว
เอา
แม่
มันเขาสาม
เอาขึ้นฟัง
เอายามาใกล้ๆ
นาเดียสาม
หุ่นบ่ได้เลยบ่เออจังสันเลยอย่าให้มันดิ้น
เอาแต่เรามาเทใส่เลยนั่น
ไหนไหน
เอากระตาลงมา
มาเทใส่เรียกกุ้งออก
ปลาตัวบกอ้วนเลยพอแล้วซ้ำนี่
น้อยออก
บ่พ่อดอกหมดมือ
บ่พ่อบ่
บ่พ่อนางบ่พ่อคนกินหมดมือเนาะ ของเฮาห่อเนาะเอาเข่งลงมาเลยบ่ได้บ่เอากะละมังบ่
โอ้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  ทั้งหอ ปลาปลา
เอากะละมังเลยบ่
โอ้
นี่บ่ดิ้น
เอาพี่ออกเอาเพียงมาแล้วนะ
เออ ปลาดีดน้ำใช้ตาเต็มเลยจ้ะ
เอาเข่งลงมาไถเข่งลงมาเลยลูก
อ่ะลงไป เอาโยนมา
ดู
โอ้ย
มีแต่ตัวใน
ตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ย
หนักเลยนั่นจักโลบุ กี่โลไม่รู้จะตัวใหญ่มากเลย
กุ้งเด้อลูกระวังเด้อระวัง
หน้าอัน
กุ้งกันนะกุ้งกันนะ
กุ้ง นี่นะปลาน้อย
เป็นปลาขาวอย่างนี้ปลาขาวไปปิ้งนี่
เอาโรเบิร์ตช่วยหน่อยเฮลเปิลป่ะ
โอ้ยเดี๋ยวกันนะ
เออ เฮลชัวร์โอ้
ปลาหนักเนี่ย
เอานาง
เออ
เย็บ
ป้าดนนจะกุ้งใหญ่เอาอีกนะย้อนมาใส่พี่เอามาใส่อีก เอาไปต้มเลยเฮาเออเดี๋ยวต้มกินเที่ยง
หลากไปบ่
น้องได้ยังมึงไป
โน่นจ้ะ
ไป
ใหญ่มากเลย How many กิโล หนักมากเลยจ้ะเนี่ย 30 กิโลโรเบิร์ตบอกว่า30 กิโลเลยค่ะเนี่ยหนักมากเดี๋ยวเราจะไปใส่รถค่ะแล้วก็ไปอีกบ่อสุดท้ายค่ะอีกไอ้ฝั่งนึงค่ะอยู่ข้างล่างของน้ากิฟค่ะ นี่ค่ะ เรามาถึงอีกฟาร์มหนึ่งแล้วจ้ะอันนี้เป็นไอ้ฟาร์มกุ้งของน้ากิฟค่ะ นี่เป็นบ่อกุ้งค่ะ อันนี้แล้วก็โน่นจะเถียงนาค่ะ เถียงนาน้อยค่ะ กลับเลยบ่แม่ เออ แม่ก็จะกลับแล้วจะบอกว่า ไอ้นี่ค่ะ น้ำเยอะค่ะ น้ำเยอะเอาไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาวันหลังจ้ะแม่บอก ปาดผักบุ้งบ่น่ะ
จ้าผักบุ้ง
เอาไปพัดบ่
งาม เอาไปกินกับจามะฮุงค่ะ
โอ๊ตโอ้ไปตอนเที่ยงจ้าเดี๋ยวเสร็จไอ้เดี๋ยวจะพากันไปกินปลาเผาส้มตำจ้ะเดี๋ยวนะจะไปทำส้มตำแล้วก็ปลาเผาให้กินผักบุ้งเอาไปกินกับตำบักหุ่งเนาะเดี๋ยวพาเพิ่นชมก่อนชมบ่อหน้าก่อน
จ้า ค่ะ ตำฮุงค่ะ ไปไป
เออนี่แหละจ้าอันนี้ก็เป็นบ่อไออีกบ่อหนึ่งค่ะ
เป้าเป้าเป้ามา
ของน้ากิฟค่ะ ของน้ากิฟค่ะนี่ตรงนี้ค่ะ เป็นบ่อกุ้งค่ะ
บ่อกุ้งบ่อข้าวนาปัง
บ่อกุ้งของ น้าสองคนจ้ะของน้าไอ กิฟสองคนกับตรงนี้แล้วก็นาปรังค่ะเป็นข้าวนาปรังเนาะนี่แหละจ้ะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ของไอตากับยายกิฟกันเนาะ ก็ ตายายเสียแล้วก็พากันแบ่งที่ค่ะ แล้วก็มาทำบ่อกุ้งแล้วก็ทำนาด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ข้าวก็เขียวเขียวจ้ะนน นี่ค่ะปลาเราได้มาจ้ะนี่ตัวใหญ่มากเลยจ้ะปลาในแล้วก็ปลานิลค่ะเนาะแล้วก็นี่แหละค่ะแม่กิฟก็มาเลือกคัดออกค่ะเดี๋ยวอันนี้เราเอาต้มเอาไว้เอาเนื้อไว้ทำไอ้น้ำขนมจีนวันทำบุญค่ะทำให้คนให้แขกค่ะเนาะแล้วก็นี่จะกุ้งค่ะ นี่กุ้งใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเผาเลยค่ะเนี่ยเผากินค่ะเนี่ย <laughs> ตอนเที่ยงจ้ะเนี่ย บิเดียชอบมากเลยค่ะนี่
Big fish.
อย่า big fish นี่จะโรเบิร์ตอยากถ่ายรูปค่ะ เออ เป็นไงบิเดียตัวใหญ่ไหม ใหญ่ไหมคะ Heel groot
Mooi vis, Lydia.
โอ้
Heel groot.
<laughs> ตัวใหญ่เท่าบิเดียเลย <laughs> เออโรเบิร์ตจะถ่ายรูปค่ะ นี่ไปโชว์เพื่อนค่ะที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ บิเดียอยากจับกุ้งค่ะ โอ้โหบิเดียตัวใหญ่ โอ้โหว้าว เออ ให้บิเดียเอาไปกินเลยกับป๊าป๊า
Oh, kijk eens.
ย่างกินค่ะ
Oh, wauw. Lydia, heel groot.
โอ้ ไม่กลัวเลยนะบิเดียนะ โอ้
En die ook?
เอาอีก โอ้โห ฮอปโอ้โห
Oh. <laughs>
โอ้ชอบใหญ่เลยค่ะ อืมเอาละลูก เอาละ ไปล้างมือไป ไปล้างมือไปกินกล้วยก่อนลูก Even handen wassen โอ
Heel groot.
้ แต่บีเดียเขาอยากได้กุ้งไปเผาแล้วค่ะเนี่ย เออ ไป ไปล้างมือก่อนไป Even handen wassen นี่จ้านะก็กำลังจะเผาปลาค่ะ เอาปลานิลมาเผากินเที่ยงกันค่ะโอ้ยบุญเกลือมันแตกเกลือนะโอ้ย เออจักตัวเขาเผาจักตัวมันนี่
ห้าตัว
ปลาห้าตัวเลยค่ะนี่เผาสดๆให้โรเบิร์ตให้แอนโนกินค่ะ แล้วก็ทุกคนนะคะเนาะแล้วก็กุ้งจ้ะแล้วก็เอากุ้งมาเผาด้วยค่ะ นี่ค่ะกุ้งของเราค่ะเออ ตัวใหญ่มากจ้ะนี่ไซส์นี้ เป็นปีเลยปะนานี่กุ้งซุ่มนี่
แมน จ้ะ
อันนี้เป็นปีเลยจ้ะในหนองค่ะในหนองกุ้งใส่เกลือแล้วจะโรยเกลือ
กุ้งขวกเก่า กุ้งขวกที
หอมๆเผาสดๆกินกันค่ะตอนเที่ยงเนี่ยค่ะเนาะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเดี๋ยวกิ๊บก็จะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ป้าแต่หลายอยู่เลยเนาะเป็นจักโลนี่
โอ้ยหลายๆโลเด้อนี่เด้อ
โอ้ยได้หลายโลจ้ะหลายกิโลเลยค่ะป้าดไม่นี่ยังไงเลย
เดี๋ยวไม่เราไปทะลุ
ขอไม่นี่เด้อ <laughs> จอง เออเอาคนละตัวก็อิ่มแล้วเนาะป้าด
พอแล้วเอาพอแล้วซ้ำ
เดี๋ยวจังใหม่แล้วน่ะ
คุณใหม่ยังมาสิบ่ถึงนั่น
เดี๋ยวมาเสียนเออซ้ำนี่ก่อนเนาะ
เอาซ้ำนี่ก่อน
เออเดี๋ยวค่อยๆย่างไปค่ะเนาะเดี๋ยวกิ๊บก็จะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนจ้ะ
ใจนี่เนี่ย
อุ้ยบิเดียดูเสร็จแล้วค่ะ นี่บิเดียเห็นไหม
ใส่ซ้ำเลยบัดนี้
เออใส่เลยน่ะอู้พุ่นน่ะ ปลาเผาก็เรียบร้อยจ้ะโน่นจ้ะปลาเผาของเรา
ยัง
โอ้ยใหม่หรือบ่นี่น่าปลาเผาเฮา
อืม
ใหม่แต่ทั้งนอก อุ้ยเอาใส่อีกจ้ะ อีกจังใหม่เหรอน่ะน่าสุก
นี่จะกุ้งน้อย
บิเดียดูกุ้งบิเดียกุ้งเผากุ้งเผา เออเผาที่บ้านได้อยู่จ้ะแต่ว่าเผาที่บ่อไม่ได้ค่ะ ถ้าพอเราเลี้ยงกุ้งจะถือเคล็ดค่ะเออเดี๋ยวกุ้งจะนอกหมดค่ะนี่มีคนเผาของเรา <laughs> เอามาอีกค่ะนี่
เล็บเผากินเผา
เหลืออีกจังใหม่น่ะ
มันก็ไม่น้อย
เอาใหม่หน่อยตัวหน่อยเออ
น้อยน้อย
โอ้เป็นแต่แสบแล้วนะแล้วนะ
กุ้งน้อย
กุ้งน้อย
ยายสุกแล้วสิจองตัวใหม่
<laughs> เออตัวใหม่โอเคจองอันว่าใหม่ไว้ให้หนูเด้อ <laughs> บิเดียร้อนหรือเปล่า เห็นไหมเห็นกุ้งเอาเปล่า <laughs> เห็นกุ้งเอาเปล่าวะ อันนี้ก็ปลาจ้ะปลาป้าก็นี่เด้อสุกแล้วค่ะเนี่ยเออสุกแล้วไปไหนป้า
หุ่นเอา
เอาไปย่างคุณเอาไปย่างไปใส่ซ้ำกันนะคือไปไว้ไก่จะซ้ำ
ใบจ้า
<laughs> โน่นจ้าใส่กะละมัง
ย่านนะเดี๋ยวไม่ป้าย่านนะ
เออเอาไว้เอาเนื้อค่ะเนี่ยต้มเสร็จแล้วก็แกะเอาเนื้อค่ะเออมันจะแกะยังไงนี่ป้าคือตัวหน่อยเถอะ
โอ้ยกระเจี๊ยบ ไปตามมันตัวหน่อย
บ่เออแกะรวมกันค่ะ อันนี้ผักเอาไว้ตรงกลางเลยบ่พ่อลุง เอาไว้ตรงกลางเลยเนาะโอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆมุกจะได้พักไปเดี๋ยวไปแบ่งกัน
เอาพี่ยักตัวนะ
เออเดี๋ยวหนูสิเอาแบ่งไปให้ เออ นี่เข้ามาเลย
เอาไอ้นู่นแล้วไปใส่ไหนนะ
เดี๋ยวจะผักไปให้โต๊ะนั่นน้ำ ไอ้โน่เรานอนหลับ <laughs> แล้วเมื่อยแดด เออแล้วนอนหลับแล้วเมื่อยแดดเออ คุณนะรีโอกับมีทางคุณ โอ้อันนั้นตัวเล็กกว่านะใกล้กัน เอาเลยพ่อลุงเอาเลยแม่ป้า กุ้งตัวนี้เอาน้องมาเลย
เอาไปไหนนะ
เอานี่เอาน้องเอา เอออันนี้ป้าป้าเราเปิดเอาไหมเอากุ้งแกะเป็นมะเนาะ เออแกะเป็นมะเนาะ เอาอะไร เอาถ้วยโอ้บิเดียเอาถ้วยเอาถ้วยมาให้บิเดียหน่อยจ้ะเดี๋ยวเอากุ้งไหมบิเดีย
พี่กิฟต์อะทำเผ็ดจัง
มาจ้ะมาทุกคนค่ะมาทานข้าวด้วยกันด้วยกัน
อย่าใส่เยอะนะพี่กิฟต์ทำเผ็ดจัง
เผ็ดมากเผ็ดแซ่บมากเลยน้ำจิ้มจ้ะโอ้ยกินข้าวกับครอบครัวค่ะ ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยค่ะวันนี้เมี่ยงปลาเผา <laughs> เมี่ยงปลาเผาค่ะ บิเดียกินเป็นไหมเอาปลาป้าแกะเป็นไหม โรเบิร์ตดูบะบุแกะกุ้งเนี่ย <laughs> แกะเป็น ปลา I know where the hummus.
นางมึง
Nee,
Deze weet ik wel.
เออ deze doe maar ja, die deze doe ik doe voor jou. แล้วแกะปลาก่อนจ้ะเราก็ลอกอันนี้ออกค่ะ
นะ
เอียงก่อน
หามเพียงปลาอ้อม
ฟาดกันห้ามเข่งป่าออกหน้าจ้ะ
บูไปเนี่ยถ้ากลัว
โอ้ I know lekker
Ja.
Lekker zoet hè.
Ja.
แกะแกะแล้วเนี่ยแม่ไก่โรเบิร์ตจะแกะ เอ๊ะเป็นผู้เป็นกัดแล้วก็สุดเป็นในหวานบ้าง
ปูมันเผา
กุ้งสดจะอร่อยเนาะจากบ่อเลย
กุ้งเผาแซ่บ
อืมกุ้งเผาแม่แม่เก็บเอาไว้ให้ค่ะ
เอาแบงแม่สวยแม่แบงเอาแม่สวย
โอ้อันนี้ลูก อันนี้ไงโอ้ยมันกุ้งลูกมันกุ้งย่างแบบเลย Normaal doe met deze een beetje. Deze. Zo.
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
Klein beetje.
เขาได้มาครบทีม
อันไหนมาบอกคุณ
เดี๋ยวหลายคน
บีเดียเอาปลากับมะมาไหมไก่
ลูกเรียนเดี๋ยวมีมาแพ้ครับแพ้
เออ
คนเดี๋ยวร้องเบิ่งแล้ว
เอา
คนละสองละสามก็ร้องเบิ่งตัว
ลา
ให้เพิ่นกินเลยให้กินตัวน้อยเอานี่
สูตรบ่อ่ะหนูหวานเนาะ
ตัวน้อยเอามา
เก็บตัวใหญ่เอาไว้ให้นี่เลยค่ะ ไว้ให้เฉพาะลูกเลย ไอ้ปลาพงปลาเผาเออ
Oh, lekker heet.
เออแล้วก็เห็ด
Lekker pittig.
แล้วก็ไม่ตกจ้ะแอนโนบอกว่าเผ็ดจ้ะ
Ja.
เจ้าผิด
จำนี่นะลูกเด้อ
ลุงเทิงมาละพักว่ายิบเอาแล้วเด้อค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้กิฟก็พาทุกคนนี่แหละค่ะไปชมไอ้บ่อกุ้งบ่อปลาที่นาค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย